หอบ ก็ฝากบอกว่า ปีหน้ารถขบวนเหลือสัก100 เมตร
อะไร ก็ไม่สู้ เราอย่าเหยียดกันเองค่ะ
สวัสดีทุกคนครับเราอยู่กับจ๊อกจ๊อกนะบีโนบิตะเองครับ วันนี้เรามีแผนที่จะไปงาน Pride Bangkok แล้วก็วันนี้เราจะไปเจอสาวๆผู้เข้าประกวด Miss Universe แล้วก็นางงามเวทีต่างๆ อย่างแรกวันนี้เราก็ต้องมาปรับลุคหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกสียังเป็นแบบนี้อยู่เลยแม่ และทุกคนตอนนี้พี่อยู่ที่ Enrich สาขาอุดมสุขนะในรายการ Enrich Your Day นะจ๊ะ
I'm just calling to say I.
ตามเลยจ้าพี่ลูกปัดครับวันนี้เจ้าสีอะไรให้หนูอ่ะ
วันนี้จะเป็นสี warm beige นะคะ
ตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวเราขอเวลา makeover ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่า finish look เสร็จแล้วจะออกมาสวยแบบไหนนะจ๊ะ ชวบเป็นยังไงบ้างทุกคนอยากจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนี่ดูเลย ปังข้างหลังเสื้อทุกคนเห็นหรือเปล่า ตัวเดียวในโลกเสื้อ Enrich Version Pride Month ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะไปแพ้แวดกันแล้วนะทุกคนไปกันเลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน Pride Month ของกรุงเทพมหานครแล้ว ขอบอกเลยว่าทุกคนจัดเต็มมากจริง
โอปอลสุชาตาช่วงศรี Miss Universe กรุงเทพมหานครค่ะ
จะบอกอะไรคนที่เขาเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ของสังคมอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าหนูได้พูดกับเขาหนูจะพูดอะไรดี
คือเราทุกคนเนี่ยมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงหมด ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเพศอะไรก็ตาม เราทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือทุกคนควรได้รับความเท่าเทียมในทุกๆรูปแบบการยอมรับนี้ค่ะ ขอให้มาจากการยอมรับด้วยใจของเราจริง ๆ ด้วยความเข้าใจของเราจริง ๆ ไม่ได้เกิดจากการที่สังคมบอกเราว่าถึงเวลาจะต้องยอมรับแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าเราทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ
อ่ะขอบคุณน้องโอปอลมากเลยนะคะ
ขอบคุณ
Natalia Vanis Putong Road to MUT 2024 ปีนี้เป็น the first year where we allowed equality for same-sex marriage in Thailand. Massive step, but we have a massive long road to go. ก็คือเป็นข้อดี แต่เราก็ยังมีหลาย ๆ จุดที่เราต้อง
อ่าฮะยังต้องผลักดัน
พัฒนาใช่ค่ะก็ขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ทุกคนที่ส่งกำลังใจให้หนูนะคะ แล้วก็ติดตามในด้อม QR code อยู่ใน IG ของเรานะคะ แต่วันที่ไฮไลท์ Natalia 1S double N นะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ Enjoy Pride Month ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ๆสื่อนะคะ ที่แบบว่าช่วยกันอย่างเต็มที่ในการผลักดัน เราคงไม่ได้เรียกร้องอะไรให้เราได้มากกว่าคนอื่น
อ่าฮะ
แต่อย่างน้อยเราแค่อยากให้มันเท่าเทียมกัน เราอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข อันนี้พี่เติ้ลว่า
อย่างน้อยเราก็เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะความคิดเห็นเล็ก
ใช่แล้วก็พี่ต้นคิดว่ามันดีแล้วมันจะค่อยๆดีไปเรื่อยๆ
ๆ
สวัสดีค่ะ MUT นครราชสีมาปีนี้ค่ะมาริสาวารุณี
คือตอนนี้สังคมไทยมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากขึ้นเกี่ยวกับ LGBT มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
I think it's really great because we should all support each other and we should all love each other as we are. And I think here we are all accepted just the way we are, and I love that.
สุดท้ายอยากให้น้องมะลิฝากขอกำลังใจจากแม่แม่จอกจอกหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่แม่ทุกคนด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจกับหนูด้วยนะคะ มาริสาวารุณี IG Facebook Thank you.
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณแม่ตัวก่อนเลยลูก
สวัสดีค่ะ สุริสุริสาซูซาน่าเกอร์โน MUT ภูเก็ต
น้องซูมีความคิดเห็นยังไงบ้างว่า สมรสเท่าเทียมจะผ่านแล้ว
ก็อยากให้เท่าเทียมผ่านนะคะ แล้วก็ความหลากหลายทางเพศ ซึ่งสู่กำลัง embrace วันนี้ อย่างที่บอกก็คือตัวตนเราเป็นยังไง ชีวิตเรามันเดินผ่านไปเรื่อยๆ เราอยาก embrace สิ่งไหนให้เป็นให้สุดไปเลยค่ะ อยากให้กฎหมายผ่านทุกอย่างที่ประชาชนอยากจะทำค่ะ ขอฝากกำลังใจนะคะ จากแฟนเพจจ๊อกจ๊อกนะคะ วันนี้ร้อนมากแต่เราสู้ตายค่ะ เพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้บุญนิสาจันทารชัยค่ะ MUT มหาสารคามค่ะ
ไม่แดงไม่มีแรงเดินเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าซีดีของเราชื่อแม่แดงด้วยก็ต้องแดงดีใจมาก ๆ เพราะว่าอย่างป๊อปปี้เองก็มีเพื่อนแล้วก็ครอบครัวที่เป็นชาว LGBTQ เยอะมาก ซึ่งวันนี้กฎหมายผ่านแล้ว แล้วเหลืออีกนิดเดียวจะสำเร็จลุล่วงไป 100%เพราะฉะนั้นดีใจมากแล้วก็ยินดีกับทุกๆคนด้วย แต่ว่ายังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังอยากให้ทุกคนร่วมแสดงความสุข
ใช่ไหม
ความสุขความเท่าเทียมนี้ไปตลอดเรื่อยๆตลอด
มันยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้อง
ใช่
ผลักดัน
ใช่ค่ะ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเท่านั้นค่ะ เรายังมีหลายเรื่องช่วยร่วมด้วยช่วยกันตลอดไปค่ะ
สุดท้ายอยากให้ป๊อปปี้ขอกำลังใจกันหน่อย
ค่ะก็ร่วมเชียร์ป๊อปปี้ด้วยนะคะกับ MUT มหาสารคามในการประกวด Miss Universe Thailand 2024 นี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ
มิวลลิตาของสมาร์ท MUT พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ชุดวันนี้คือฟรุ้งฟริ้งมากเป็นยังไง
สุดๆปัจจุบันนะมิวรู้สึกว่าเรื่องสมรสเท่าเทียม หรือว่าการสนับสนุนความหลากหลายทางเพศอ่ะ จริงๆมันควรเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว แล้วก็ตอนนี้อยากให้กฎหมายข้อนี้ออกมาแบบอย่างเร็วที่สุด เพราะว่ามันก็เป็นแค่สิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรมี แล้วอันเนี้ยมันก็จะทำให้ชาวสีรุ้งของเราอ่ะมีความสุขมากๆขึ้นไปอีก
ใช่ไหม
แล้วส่วนใหญ่อ่ะพ่อแม่พี่น้องเราที่แบบเป็นช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยคนที่เรารักอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็น LGBTQ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่อยากทำให้เราเนี่ยทำโครงการหรือว่าแคมเปญเนี้ยให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ก็อยากจะภูมิใจ
มากๆนะคะ ที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆ แบบนี้ค่ะ
ทุกเพศทุกวัยแล้วกันหมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่าในโลกเรามันไม่ได้มีแค่สองเพศไม่ใช่แค่ผู้ชายกับผู้หญิง มันมีหลายเพศมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ LGBTQ อ่ะเป็นเหมือนกับทุกเพศและได้รับสิทธิทุกอย่างเท่าเทียมกับทุกเพศครับ
ต้องบอกเลยว่า Thailand นะเป็น example ที่ดี compare จากเมืองนอกกับประเทศไทยอ่ะ think positive นะเราทำดีมากอยู่แล้ว ใจเย็นๆนะครับ step by step เราไปทางที่ดีแล้วนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ Miss and Mr. Global ปีนี้ด้วยนะคะ Thailand ของเรา เราจะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดทำให้การประกวดในปีนี้เนี่ยสนุกแน่นอน แล้วก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยค่ะ
ใหญ่มากแสดงถึงพลังของ LGBTQ+ ทั้งหมด บอกฝากบอกว่า ปีหน้ารถขบวนเหลือสัก100 เมตร
วันนี้คนเยอะมาก
วันนี้คนเยอะมากทุกคนมาแสดงพลัง Pride Month เนาะความเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่ผู้กองบอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน เราเท่าเทียมกันค่ะ
แค่ขบวนแรกนะเธอ บอกเลยว่ามันยังมีอีกหลายขบวนที่แบบอยู่ข้างหลังยาวมาก
กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเราไม่ได้ต้องการอะไรที่พิเศษไปมากกว่าชายจริงหรือหญิงแท้ค่ะ สิ่งที่เราต้องการก็คือความเท่าเทียมค่ะ และความเท่าเทียมเนี่ยก็จะแสดงออกถึงเรื่องของคำนำหน้า หรือว่ากฎหมายที่แสดงอัตลักษณ์ทางเพศด้วย เพราะว่าบางทีรูปร่างอย่างเราเข้าศาลเข้าสถานีตำรวจเขาก็ไม่สามารถเอากฎหมายมารองรับพวกเราได้ ซึ่งนี่คือความไม่เท่าเทียมในสังคม ความเท่าเทียมในสังคมคือมนุษย์ทุกคนอยู่ได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขค่ะ
ถ้าอยากจะฝากถึงผู้มีอำนาจหนูอยากจะฝากอะไรไหมคะ
อยากจะฝากว่า สิ่งหนึ่งเลยนะคะนั่นก็คือการเขาเรียกว่าการหาเสียงเนาะคุณอย่าให้การหาเสียงของคุณเนี่ยเป็นแค่ลมปากขอให้คุณทำอย่างที่คุณได้พูดเอาไว้นะคะ การผลักดันพรบสมรสเท่าเทียม ขอให้คุณทำขอให้ทุกท่านสสสวทุกท่านนะคะทำอย่างจริงจังและขอให้ประสบผลสำเร็จโดยไวเพราะว่าถ้าประสบผลสำเร็จแล้ว กฎหมายข้ออื่นๆ หรือว่าประโยชน์อื่นๆ ของชาวไทยก็จะตามมา
เขาเรียกว่ามันเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากแม่
ถูกต้อง
พี่เห็นยังไงบ้าง
ก็มันเป็นทิศทางที่ดีนะคะ แต่ก็เรื่องอย่างเงี้ยเราอยากให้กลุ่มความหลากหลายทางเพศอ่ะเมื่อเรามีโอกาสได้เติบโตค่ะ หรือมีพื้นที่เยอะขึ้นมากกว่าแต่ก่อน เราจงอย่าเขี่ยผู้หญิงและผู้ชายออกไปจากนอก community ถ้าเราอยากให้เขายอมรับเรา เราก็ต้องยอมรับผู้อื่นด้วยนะคะ
เพราะว่าเราก็คือคนเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าเอาพูดง่ายๆความหลากหลายเนี่ยเท่ากับมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยไม่ว่าเขาจะเป็นแบบไหน sexual ยังไงเนี่ยแต่ถ้าเขาเป็นมนุษย์เหมือนกัน เราก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
แม่อะถ้ามันยังจะมีเรื่องฝากอะอยากจะฝากเรื่องอะไรอ่ะ
ฝากนะคะ อะไรก็ไม่สู้ เราอย่าเหยียดกันเองค่ะ เทยตายกระเทยเผา แต่ถ้ากระเทยตายไม่มีเผา ติดต่อมังกรเขียวค่ะ